ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมครับเรามีข่าวประชาสัมพันธ์ของทางสภากาชาดไทยมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับซึ่งทางสภากาชาดไทยครับก็ได้ขอเชิญประสบนิกรชาวไทยร่วมทำความดีบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตลอดเดือนธันวาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับส่วนรายละเอียดของข้อมูลนั้นนะครับวันนี้คุณผู้ชมครับเราจะติดต่อไปกับทางนาวาโทหญิงแพทย์หญิงอุบลวรรณจรูญเรืองฤทธิ์นะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยจะมาเป็นผู้ให้ข้อมูลสำคัญในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพิธีกรเบนซ์คุณพิธีกรใหญ่ค่ะ
ครับนะฮะก่อนอื่นเรียนถามเลยนะครับว่าที่มาแล้วก็ความสำคัญที่ทางสภากาชาดนะครับได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้หน่อยครับ
ครับผม
ค่ะที่มาและความสำคัญของกิจกรรมนี้นะคะคือกิจกรรมดังกล่าว พระราช แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล นะคะก็นับตั้งแต่ที่ คต จากความ เก้า ก็ยังความน่ารักแก่ ก่อน ไทย ด้วยที่พระองค์ ที่ประกาศคนที่รักภักดีและก็ครอบครัวคนไทย ชาตินะคะแต่อย่างไรก็ตาม ก็ได้มีปรากฏการณ์และก็ ภาพ ความดีของศาสนา เกิดขึ้นอย่างมากมาย ซึ่งก็เป็นการเชิดแด่ นะคะตาม ซึ่งการทำความดีนี่ก็ไม่ ยากเย็นทุกคนก็สามารถทำได้ในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น เวลาใดก็ตามไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนานะคะ สำหรับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยก็จะขอเชิญชวน ประชาชนประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าทำความดีเช่นกันนะคะ
ครับ
ซึ่งการทำความดีครั้งนี้ก็เป็นการทำความดีด้วยการบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล
ฮะ
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในวันที่ห้าธันวาคมเนี่ยเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน
ครับ
แล้วก็นอกจากที่จะเชิญทำความดีด้วยจากการบริจาคโลหิตในวันที่ห้าธันวานั้นเนี่ยเราก็ยังขอเชิญชวนให้บริจาคโลหิตตลอดทั้งเดือนธันวาคมเลยนะคะ
ครับ
ครับ
ซึ่งก็สามารถจะบริจาคได้ทั้งที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติภาคบริการโลหิตซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดต่างๆนะคะแล้วก็สาขา
ฮะ
สาขาบริการโลหิตซึ่งตั้งอยู่ในโรงพยาบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศค่ะ
ครับ
ครับ
โอ้โฮ แล้วอย่างงี้ เอ่อ คนที่อยากจะไปบริจาคโลหิตนะครับ เขาจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ?
คนที่จะเป็นผู้บริจาคโลหิตเนี่ยนะคะก็จะต้องเตรียมตัวคือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
ฮะ ครับ
โดยที่ในวันที่จะมาบริจาคเลือดเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่อ่อนเพลียนะคะ
ฮะ
ครับ
ไม่อดหลับอดนอนมาก่อนจำนวนชั่วโมงในการในการนอนเนี่ยเราก็ไม่ไม่ได้จำกัดนะคะ
อืม ครับ
บางคนนอนมากนอนน้อยก็เป็นลักษณะปกติของตนเองนะคะแต่ต้องไม่อดนอนไม่อ่อนเพลียค่ะ
ครับ
ดูแลร่างกายให้สมบูรณ์ในวันที่มาบริจาคเลือดก็ไม่เป็นหวัดไม่เป็นไข้ไม่เป็นท้องเสียหรือเจ็บป่วยอื่นๆนะคะ
ครับ
ถ้าหากว่าเจ็บป่วยทานยาอยู่ก็จะต้องแจ้งให้แพทย์ทราบหรือว่าถ้าตัวเองรู้สึกยังไม่ดีก็ไม่ไม่ควรมาบริจาคเลือดนะคะ
อื
ครับ
ม
รับประทานอาหารนี่ก็เป็นปกติค่ะไม่ต้องไปงดอาหารนะคะแต่ว่าควรจะเลี่ยงอาหารที่ไขมันสูงๆเพราะว่าพวกนี้
ครับ
ครับ
จะทำให้พลาสมาเนี่ยขุ่นแล้วก็ข้นนะคะจะเป็นอุปสรรคต่อการที่จะเอาเลือดไปตรวจนะคะแล้ว
ครับ
ครับ
ก็บางทีเลือดเนี่ยมันพลาสมามันขุ่นข้นมากๆเนี่ยก็ไปให้ผู้ป่วยก็ดูไม่ค่อยสีไม่ค่อยสวย
ครับ
อื
อันนี้ก็ในเรื่องของการเตรียมตัวอื่นๆก็มีดื่มน้ำเยอะๆค่ะเพราะ
ม
ครับ
ครับ
ว่าเวลาที่เราบริจาคเลือดออกไปเนี่ยมันจะเสียเป็นเสียสารน้ำเสียเลือดออกไปเพราะฉะนั้นก็ ดื่มน้ำเยอะๆไว้ก่อนนะคะ
ครับ
พวกเหล้าบุหรี่แอลกอฮอล์ก็งดซะก่อนนะคะเพื่อ
ฮะ
ครับ
ที่จะให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยเป็นปกติไม่มีอาการใจสั่นไม่มีอาการความดันโลหิตสูงค่ะ
ครับ
ครับนะฮะอ๋อความดันต้องปกติด้วยนะครับ
อืม ครับผม
นะฮะอย่างอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นอ่าอาจจะต้องเรียกว่าเป็นโรคทางเลือดอะไรแบบนี้เช่นพวกทาลัสซีเมียอะไรแบบนี้แต่ว่าอาจจะเป็นไม่ได้เป็นแบบชัดเจนมากแบบนี้สามารถไปบริจาคได้ไหมฮะ
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมอย่างอย่างคนที่เป็นเป็นโรคเลือดอะไรแบบนี้ครับเช่นอาจจะโลหิตจางหรือแบบนี้นี่สาสามารถบริจาคได้ไหมครับ
ถ้าคนที่เจ็บป่วยนะคะเป็นโรคประจำตัวต่างๆอย่างเช่น ที่ร้ายแรงอย่างเช่นเป็นมะเร็งนะคะ
ครับ
เป็นโรคเลือดออกแล้วก็หยุดยากนะคะหรือว่ามีปัญหาความดันโลหิตสูงเนี่ย
ครับ
ตรงนี้ก็ไม่ให้ไม่ให้บริจาคเลือดนะคะแต่ถ้าหากว่า
อืม
อืม
คนที่เป็นโรคที่รักษาหายได้นะคะหรือว่าใช้ยาควบคุมได้อย่างเช่นความดันโลหิตสูงแต่ว่ารับประทานยามาแล้วสักระยะหนึ่ง
ครับ
เป็นเบาหวานรับประทานยามาแล้วจนกระทั่งควบคุมน้ำตาลได้
ครับ
ครับ
ไม่มีภาวะแทรกซ้อนเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะอันนี้สามารถบริจาคได้ไม่มีปัญหาค่ะ
ฮะ
แล้วถ้าเป็นโรค
อืม
โรคภูมิแพ้ล่ะครับ
ค่ะภูมิแพ้เนี่ยนะคะถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงที่ว่ามีน้ำมูกเยอะๆนะคะน้ำมูก
ครับ
ข้นนะคะหรือว่ามีอาการติดเชื้อเช่นเจ็บคอนะคะเ
ครับ
ครับ
ป็นภูมิแพ้เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นตื่นมาอาจจะคัดจมูกนิดหน่อยนะคะทานยาแก้ภูมิแพ้มานิดหน่อยเนี่ยอย่างนี้สามารถบริจาคโลหิตได้นะ
ครับ อืม อ๋อ
อื
คะเราไม่ห้าม
ครับ
ม
ค่ะ
ครับ
นะฮะทีนี้ขั้นตอนหลังจากที่บริจาคเสร็จแล้วนี่จะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะขั้นตอนหลังการบริจาคโลหิตเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ การบริจาคโลหิตเราจะใช้เวลาในการที่นอนอยู่บนเตียงแล้วก็เจาะเก็บเนี่ยประมาณสักไม่เกินสิบนาทีนะคะแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
ขอให้นอนพักอยู่บนเตียงสักครู่หนึ่งนะคะจนรู้สึกว่าปกติดีไม่มีอาการวิงเวียนนะคะก็สามารถลงจากเตียงได้แต่ว่าจะต้องมาที่ห้องพักรับประทานอาหารก่อนเราจะจัดอาหารเครื่องอาหารว่างเครื่องดื่มไว้นะคะ
ฮะ ครับ
อันนี้ก็เพื่อที่เราจะได้สังเกตอาการด้วยนะคะก็อยู่กับเราอีกสักสิบห้านาทีนะคะ
อืม ครับ
จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าได้รับประทานอาหารว่างแล้วก็น้ำเครื่องดื่มเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ
ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อเดินทางกลับบ้านแล้วเนี่ยควรหลีกเลี่ยงภาวะอะไรก็ตามเนี่ยที่จะทำให้สูญเสียเหงื่อมากอย่างเช่นว่าไปออกกำลังกายอย่างหักโหมนะคะ
อืม ครับ
ครับ
ไปเข้าซาวน่าไป ออกกำลังกายที่อย่างเช่นต้องต้องเล่นกีฬากลางแจ้งอันนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงสักวันหนึ่งนะคะ
ครับ
ครับผม
สำหรับแขนข้างที่เจาะเลือดไปเนี่ยบางคนเนี่ยเลือดไหลดีทีเดียวเพราะว่าเส้นเลือดเขาค่อนข้างใหญ่แต่พอกลับ
ฮะ
ครับ
ไปบ้านแล้วอ้าวเลือดไหลซึมนะคะเพราะนั้นแขนข้างเนี้ยเราต้องถนอมไว้สักนิดนึงนะคะปิดพลาสเตอร์ที่เรารัดไว้ให้แน่นๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
สักสองสามชั่วโมงนะคะแล้วก็ พยายามหลีกเลี่ยงไม่หิ้วของหนักในในใช้แขนข้างนั้นหิ้วของหนักนะคะ
ครับ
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 คนที่จะต้องทำงานใน ที่ที่เสี่ยงเช่นว่าต้องปีนป่ายที่สูงขับเครื่อง บินนะคะใช้เครื่องจักรยนต์กลไกก็ควรจะ
ครับ อือฮึ
หยุดพักสักวันหนึ่งหรือว่าทำงานที่เบาๆนะคะ
ครับ
ฮะ
ค่ะ
อา
นอกจากนี้เราจะมียาธาตุเหล็กนะคะเป็นจะเรียกเป็นยาก็ได้เรียกเป็นวิตามินก็ได้นะคะให้
ครับ
รับประทานวันละเม็ดจนกระทั่งหมดทั้งหมดก็ประมาณสักห้าสิบเม็ดนะคะก็ห้าสิบวันก็หมดอันนี้ก็เพื่อที่จะไปทดแทนธาตุเหล็กที่เสียไปกับเลือดเม็ดเลือดแดงเนี่ยนะคะเพื่อให้เขา
ครับ
เร่งสร้างกลับมาให้เป็นปกติพอหลังจากห้าสิบวันไปแล้วเรารับประทานอาหารที่เป็นปกตินะคะเช่นอาหารที่มีธาตุเหล็กเยอะๆเช่นไข่ แดงนะคะ
ฮะ
ครับ
พวกผักใบเขียวต่างๆก็จะไปเสริมธาตุเหล็กตามมานะคะ
ครับ
ก็จะทำให้สามารถบริจาคโลหิตได้อย่างต่อเนื่องไม่มีภาวะซีดตามมานะคะ
ครับ ครับ
ฮะ อ๋อ
อืมครับผม
นี่นะฮะก็ต้องเตรียมตัวกันนิดหนึ่ง
ครับผม ก่อนจะไปนะครับ แล้วก็หลังที่ไปบริจาคเลือดแล้วนะครับ ก็ต้องมีการเตรียมตัวด้วยนะครับ
อ่าต้องปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง
ถูกต้องครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะให้คุณอุบล อุบลวรรณนะครับ อ่า ชวนเชิญนะครับผม อ่า พี่น้องนะครับชาวด้นสยามนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับ ไปบริจาคเลือดครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะก็จะขอเชิญชวนประชาชนและก็หน่วยงานต่างๆนะคะ ร่วมบริจาคโลหิตเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชวันที่ห้าธันวาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า และตลอดเดือนธันวาคมนะคะ เพื่อจะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระองค์ท่านนะคะ เป็นการทำความดี ถวายพระองค์ท่าน ซึ่งในวันที่ ห้า ธันวาคมเนี่ยที่ศูนย์บริการโลหิตก็จะเปิดรับบริจาคโลหิตตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เราก็จะอำนวยความสะดวกโดยเพิ่ม รถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ เจ็ด คันเนี่ยรอบๆตึกเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
มีจัดให้ลงนามถวายความอาลัยนะคะ แล้วก็จะจัดให้ สามารถบริจาคสเต็มเซลล์อวัยวะดวงตาในครั้งนั้นด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ในระหว่างวันนั้นก็จัดเลี้ยงอาหารเพื่อเป็นการขอบคุณผู้ที่มาบริจาคโลหิต อันนี้เป็นการบริจาคโลหิตที่ศูนย์บริการโลหิตที่ถนนอังรีดูนังกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ
ส่วนในภูมิภาคก็สามารถบริจาคโลหิตได้ที่ภาคบริการโลหิตหลายแห่งเลยทีเดียว
อืม
เช่นที่จังหวัดชลบุรี
ฮะ
ราชบุรี นครราชสีมา ขอนแก่น อุบลราชธานี นครสวรรค์ พิษณุโลก เชียงใหม่ สงขลา นครศรีธรรมราช ภูเก็ต และก็ที่หัวหินค่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะ สามารถไปบริจาคโลหิตในวันที่ ห้า ธันวาคมได้ และนอกจากนี้ในโรงพยาบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นสาขาบริการโลหิตเนี่ย ท่านก็สามารถติดต่อสอบถาม แล้วก็ไปบริจาคโลหิตได้ค่ะ
ครับนะฮะเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะฮะสำหรับนาวาโทหญิงแพทย์หญิงอุบลวรรณจรูญเรืองนะครับผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่วันนี้สละเวลามาให้รายละเอียดกับทางรายการด้นสยามของเรานะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านมากครับ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ นะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวย้ำมาอีกสักนิดนะครับสำหรับ งานบริจาคโลหิตถวายพระราชกุศลนะครับเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ
ครับ
ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อไปได้นะครับที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์และจัดหาผู้บริจาคโลหิตศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ อีกหนึ่งหมายเลขนะครับก็คือ ศูนย์ สอง สอง หก สาม เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ ถึง เก้าเก้า เลยนะครับแล้วก็ต่อ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วยครับ
ครับผม ก็จะได้นะครับไปสอบถามกันได้นะครับว่าเอ๊ะมีโรงพยาบาล
อืม
อ่า ใกล้ๆที่สามารถบริจาคเลือดได้หรือเปล่านะครับผม
ครับเผื่อท่านใดไม่ได้อยู่ในกรุงเทพมหานครอาจจะเดินทางมาที่อังรีดูนังยากนิดหนึ่งนะฮะก็สามารถไปสอบถามโทรศัพท์ไปสอบถามว่าจุดที่อยู่ใกล้บ้านคุณผู้ชมตามแต่ละจังหวัดเนี่ยมีที่ไหนบ้างแล้วก็อยากร่วมกิจกรรมก็สามารถเดินทางไปได้ตลอดทั้งเดือนธันวาคมเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ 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 อืม ครับ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตามในเรื่องของสถานธรรมะ อีกหนึ่งที่ครับที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณผู้ชมครับมีรายละเอียดมาฝากช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ